เอ้า คือบ่ร้องเพลงเหรอนะ ตัวจริงไหมเนี่ย ปลอมแน่เลย ตีดูก่อน ตีดูก่อนเนี่ย ไม่ร้องเพลงตัวปลอมค่ะ ตัวปลอมเหรอเบอร์พี่ๆ โอ้ย ตายจริงมาถ่ายตัวปลอม
ต้อง จากกันไปแล้วใครกันเล่า
โอ้ นี่ไง นี่ไง
ที่จะพะเนาพะนอ
ตัวจริงนะคะ
ต่อกันเมื่อวันผ่านมา
โอ้ย ตัวจริงค่ะ
รักยังช่ำหวาน
<laughs>
วันนี้ต้อง ลา
ค่ะ ตัวจริง
เจ็บจนใจชาเหลือเกินพอใจยัง้โก
โอ ยพอใจแล้ว พอใจแล้วตัวจริงนะคะ สวัสดีค่ะน้าหนวด
สวัสดีเพื่อนๆนะครับในหน่วยเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น
ปลูกได้ขยายเป็นกำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย
วันนี้เราจะมาใส่ปุ๋ยหม่อนโก
หม่อนดำออสตุรกีนะคะ
ใช่ฮะใช่ ทีนี้เวลาเราใส่ปุ๋ยนะโก
ค่ะ
เราก็ต้องตัดแต่งกิ่ง
ตัดกิ่งไปขาย
ใช่ฮะเพราะว่า
<laughs>
โกก็แหม
แหมจริงๆเชียว
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นบ้างไงเนาะ
เออ เป็นชุดชุดชุดละ100พอ
ก็ โกอย่าขายของสิ
โอ้ยโทษทีค่ะ
<laughs> เออเนี่ยสามารถที่เอาไปไอ้พวกนี้ชำได้เลยโก
ค่ะ
นะครับ วิธีการใส่
ตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วเอาไปทำอะไรคะทีนี้
พอเราแต่งกิ่งเสร็จปุ๊บทีนี้เราก็เอาปุ๋ยมาใส่
เมื่อกี้ที่น้าตัดออกนี้คือกิ่งแขนงที่มันเยอะเกินไปใช่ไหมคะ
ใช่ฮะกิ่งมันเยอะเกินไปถ้ากิ่งมันเยอะเกินไปเนี่ยมันจะแน่นแล้วทีเนี้ยบางทีการเจริญเติบโตของผลเนี่ยมันจะทำ
การส่งน้ำส่งปุ๋ย
ถูกต้องฮะ
ก็ไม่ทันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง
ลดปริมาณลง
ให้ balance บางทีเราเสียดายกิ่งไงเพราะว่า
ค่ะ
โอ้กิ่งนี้มันก็อันนั้นนี่
ค่ะ มันไม่ balance
ใช่เราเสียดายกิ่งว่าโอ้ยกิ่งมันออกมาเยอะเราอยากได้ผลเยอะ
ค่ะ
มันก็จะทำให้ผลเนี่ยแคละแกลนโก
แคระแกนหน่วยน้อย
ถูกต้องฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ต้องเอาแบบนี้เลย
การ ตัดแต่งกิ่งก็คือสิ่งที่สำคัญด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยนะครับไม่ได้ตัดแต่งกิ่งไงบางทีเนี่ยโน้มอย่างเดียว
อ๋อ ค่ะ
บางคนก็โน้มบางคนก็ตัดอย่างเดียวนะ
แต่ลืมเลาะกิ่งออกบ้าง
ลืมลอกกิ่งออกบ้างกิ่งมันเยอะเกินไปปุ๊บมันจะทำให้
ค่ะ ผลเล็ก
ผลเล็กนะฮะ
ไม่สมบูรณ์
ผลไม่สมบูรณ์ออกมาปุ๊บเนี่ย เล็กกระจ้อยลอกกระจิตลิดนะฮะนี่แบบนี้ได้แล้วทีแรกก็แค่เอาปุ๋ยเนี่ยหว่านลงไป
เติมปุ๋ย
ใช้ปุ๋ยสูตรตัวหลังหนักนะครับแต่ว่าหลังจากที่เราเติมปุ๋ยเสร็จปุ๊บเนี่ยอย่าลืมอย่างหนึ่งโกะ
คือ
ให้น้ำไม่ถึง
ให้น้ำให้ถึง
ใช่ฮะ
ใส่เยอะไหมคะปุ๋ยนี่หรือว่ายังไงคะ
ไม่ต้องเยอะเนี่ยได้แล้วเนี่ยสามเนี่ย
แค่นี้นะคะ
นะประมาณสัก สอง กำมือเล็กๆสองกำมือเล็กๆนะครับ
สองกำมือค่ะอืม
แล้วทีเนี้ย หลังจากที่เราให้ปุ๋ยเสร็จปุ๊บเราก็ตีน้ำ
อืม
นะฮะ เราก็ตีน้ำมีหญ้าอย่างนี้เราก็หญ้ากลบไว้
รดน้ำให้ชุ่มเลย
อย่าใส่ให้ถึงโคนเกินนะให้ดูทรงพุ่มพุ่มก็อยู่รอบไหนเราก็ใส่ตรงรอบทรงพุ่มอะฮะ
ค่ะ
นั่นแหละเนี่ยวิธีการง่ายนิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำผลหม่อนเนี่ย เป็นอะไรที่ไม่ยาก
ค่ะ
นะครับ บางคนบอกว่าปลูกแล้วมันไม่ติดผลสาเหตุที่มันไม่ติดผลมันมี
อ่า
หลากหลายประการหนึ่งก็คือมาที่ สายพันธุ์ก่อน
สายพันธุ์ยังไม่ค่อยดก
มันมีสายพันธุ์หนึ่งก็คือสายพันธุ์สองก็คือแสงแดด
ค่ะ
สามก็คือน้ำปุ๋ย
ค่ะ
นะอันนี้คือสำคัญมากๆนะครับ เนี่ยวิธีการง่ายไหมโก
ง่ายเดี๋ยวจะไปทำตามขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ด้วยความยินดีครับผมวันนี้เดี๋ยวขอตัวก่อนนะโกเนาะ
ค่ะ
นะครับขอบคุณพี่ๆมากๆนะครับวันนี้นะหรือใครมีข้อสงสัยอะไรโกก็สามารถที่คอมเมนต์ในใต้คลิปนี้ได้เลย
ขอบคุณมากค่ะฝากเพจด้วยเพจมันเบอรี่เขาตายเที่ยง
ขอให้พี่ๆทุกท่าน อะไร เอาฝากเพจมัมเบอรี่เขาตาเที่ยง
แอดนครพนม
แอดนครพนมของโกก็ด้วยนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่า โกเขาใช้งานผมอยู่นี่แหละ <laughs> โกเป็นผู้ดูแลอยู่นะ
<laughs> ค่ะ
พี่ๆมีปัญหาอะไรก็สามารถที่สอบถามโกได้เดี๋ยวโกมีอะไรโกก็มาถามน้าหนวดได้เลยนะโกนะ
ทักมาสอบถามได้ ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากครับอย่าลืมคิดดีพูดดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งคิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวก็จะให้น้าหนวดทำไปเรื่อยๆหลายๆต้นนะคะ